เฮ้ยทำไงอ่ะ เฮ้ย หยุดนะเว้ย เฮ้ยบอกให้หยุด เฮ้ยหลบไปสิหลบหลบหลบไป โถ่เอ้ยไปไหนวะเนี่ย นี่ครับคุณตำรวจ ผมว่าแล้ว ว่านางโจรมันต้องแอบอยู่ในนี้เหมือนหนูโสโครกที่เป็นน่ะ
คุณครับ กรุณาออกมาเลยครับ
ฉันอธิบายได้จริงๆนะคะคุณตำรวจ
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรให้ผมฟังนะครับ เชิญออกมาครับ ออกมาครับ
นี่ครับคุณตำรวจ หลักฐานที่มันต้มตุ๋นผมอ่ะ
มันไม่ใช่นะคะทุกอย่างที่ฉันทำไปฉันอธิบายได้ค่ะ
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวเชิญคุณไปโรงพักกับผมด้วยครับ
เอามาไปเลยครับเอาไปเลย
ไม่ได้นะคะทุกอย่างที่ฉันทำฉันมีเหตุผลฉันอธิบายได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณตำรวจ
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณป้า
คุณตำรวจเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะค่ะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้ชายคนนี้กล่าวหา ผู้ชายคนนี้ต่างหากที่เขาทำให้ป้าเสียหายก่อน
แต่ป้าคนเนี้ย เขาก็ต้มตุ๋นผมนะครับ เขาเอาก้อนหินใส่ในเครื่องโทรศัพท์มาให้ผมอ่ะ ผมว่า สองคนนี้ต้องเป็นญาติกันแน่ๆเลยครับ
มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะคุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ คุณป้าคะงั้นเอาแบบนี้ไหม เรากลับไปที่ร้านเดิมของคุณคนนี้เพื่อให้เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ฉันว่าน่าจะมีหลักฐานหลงเหลืออยู่
ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ งั้นเราไปกันนะครับ
ผมว่า เราเคลียร์ให้จบตรงนี้เลยดีกว่าไหมครับ จะไปทำไมอ่ะเนี่ยครับหลักฐานก็มีอยู่เนี่ย
ไปกันนะครับ
คนไม่ได้ทำผิด ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวจริงไหม
ก็ได้ไปสิ
ไป
เนี่ยครับคุณตำรวจ หลักฐานก็ที่เห็นกันอยู่เนี่ยอย่างที่คุณตำรวจเห็นนั่นแหละ และเนี่ยมันก็ร้านผม ผมไม่มีอะไรต้องปิดบังอยู่แล้ว สินค้าผมทุกชิ้นน่ะมีคุณภาพนะครับ มีแต่สองคนนี่แหละ กล่าวหาว่าผมอ่ะเป็นนักต้มตุ๋นทำให้ผมเสียหาย
คุณตำรวจคะขอโทษนะคะ ผู้ชายคนนี้ เขาเป็นนักต้มตุ๋นพวกเราต่างหากที่ตกเป็นเหยื่อ ใช่ไหมแม่หนู
ใช่ค่ะ ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงอ่ะ คุณก็โชว์สินค้าที่มีในร้านสิคะ
ได้สิ นี่โชว์อยู่แล้ว เนี่ยครับคุณตำรวจดูสิครับ ทุกชิ้นของผมมีคุณภาพทั้งนั้นเลย ดูได้
ฉันไม่ได้หมายถึงสิ่งนั้นค่ะ คุณตำรวจคะ คุณรู้ไหมคะ ว่าเขาหลอกลวงป้ายังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้า มีอะไรช่วยเหลือครับ
ช่วยป้าหน่อยค่ะ พอดีป้ามองหาโทรศัพท์มือถือ เพื่อจะเอาไปเป็นของขวัญให้หลานชายป้าที่เขาจบมัธยมปลายนะคะ หลานชายป้าเขาอยากได้โทรศัพท์มือถือใหม่ดีๆสักเครื่องหนึ่งอะ
อ๋อ ได้เลยครับ มีเยอะแยะเลยป้า คุณป้ามองว่าที่งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 25,000 บาทนะคะ
25,000เหรอครับ เดี๋ยวผมดูให้นะครับป้า
จ้ะ
นี่ครับป้า ผมมีอยู่พอดีเลย ผมว่าเครื่องนี้เหมาะที่สุดแล้ว นี่ครับ ตามที่คุณป้าต้องการเลย แล้วก็รับรองนะครับว่าหลานคุณป้าต้องชอบแน่นอน เพราะเนี่ยเป็นเครื่องใหม่ แล้วก็มีรับประกันศูนย์ 100% ยังไงป้าดูก่อนครับ
ป้าไม่ค่อยรู้เรื่องโทรศัพท์หรอก เห็นหลานชายป้าบอกว่ามือถือร้านเนี้ยดี
<laughs> แน่นอนครับ รุ่นเนี้ยครับแนะนำเลยเหมาะสมที่สุด
แล้วราคาเท่าไหร่ 25,000ใช่ไหม
จริงๆแล้วมันก็แพงกว่านี้ครับป้า แต่ผมลดพิเศษให้ป้าเป็นเหลือ 25,000ถ้วนเลยครับ เป็นของขวัญวันเกิดหลาน
แต่เห็นหลานป้าบอกว่ามันถูกกว่านี้น่ะ
อ๋อไม่หรอกครับป้า แถวนี้ผมขายถูกอยู่แล้ว และอีกอย่างเนี่ยรุ่นเนี้ยของผม เหลือแค่เครื่องเดียวด้วยนะครับป้าเครื่องสุดท้ายแล้ว
ถ้างั้นก็เอาเครื่องนี้ก็แล้วกัน
ได้ครับคุณป้าเดี๋ยวผมจัดการใส่กล่องให้นะครับ 25,000 บาทถ้วน
อ่ะ ลองนับดูนะ ครบไหม
โอเคครับคุณป้า 25,000 บาทครบถ้วน นี่ครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงให้เนาะใส่กล่องให้นะครับ คุณป้า คุณป้าอยากดูอุปกรณ์เสริมอะไรไหม พวกหูฟังบลูทูธลำโพงอะไรเงี้ยเผื่อจะได้ซื้อไปเป็นของขวัญเพิ่มให้หลานไงครับ
มันไม่รวมอยู่ในนี้แล้วเหรอ
ไม่รวมนะครับป้า แต่ถ้าป้าเจ้าเนี่ยเดี๋ยวผมลดให้ราคาพิเศษเลย สนใจบอกได้นะครับป้า ไม่สนใจไม่เป็นไรครับป้านี่ครับเรียบร้อยครับ
โอ้ยใส่กล่องใหม่ให้ด้วย
โอ้ยสวยเลยครับใหม่เอี่ยมเลยผมแนะนำป้านะป้าอย่าเพิ่งเปิดที่นี่นะครับเอากลับไปที่บ้านหากระดาษห่อของขวัญสวยๆนะห่อให้เนียบเลยนะครับแล้วก็มีโบสวยๆอันนึงแปะไว้ให้รับรองว่าของขวัญชิ้นเนี้ยจะเป็นของขวัญชิ้นที่พิเศษสุดสำหรับหลานป้าเลย
ขอบคุณนะใจดีจังเลยขอให้ขายดีๆนะวันนี้
ครับขอบคุณครับป้า
จ้ะ
มีอะไรไงแวะมานะครับป้านะ
จ้ะ ฮะ นี่มันก้อนหินนี่ นี่คุณ ดูในกล่องนี้สิแทนที่มันจะเป็นโทรศัพท์มือถือทำไมมันเป็นก้อนหินได้ล่ะเนี่ยคุณเป็นนักต้มตุ๋นเหรอเนี่ย
เดี๋ยวสิครับป้า อย่ากล่าวหาผมอย่างนั้นสิ เมื่อสักครู่เนี้ย ผมขายโทรศัพท์ให้ป้าแล้วป้าก็เดินออกไปข้างนอกแล้ว ตอนป้าออกไปอ่ะ ใครเขาอาจจะขโมยโทรศัพท์ป้าแล้วก็หินมาใส่แทนก็ได้
ป้าเพิ่งออกไปนิดเดียวเองแล้วป้าก็เปิดเจอก้อนหิน
ไม่ใช่ละป้า ป้าฟังผมนะ ผมขายโทรศัพท์ให้ป้า แล้วป้าก็ถือออกไปแล้ว อย่ามากล่าวหาผมที่ผิดครับ แล้วก็ รบกวนคุณป้าช่วยเอาก้อนหินพวกเนี้ยออกจากร้านผมไปด้วย ไม่งั้นผมโทรแจ้งตำรวจนะ ว่าป้านั่นแหละที่เป็นนักต้มตุ๋น
แต่ป้าไม่ใช่นักต้มตุ๋นนะ
เชิญครับป้า อย่าให้ผมต้องโทรเรียกตำรวจเลย นะร้านผมเนี่ยขายเปิดมาหลายปีแล้ว ร้านผมมามืออาชีพครับเชิญครับ
เออ
หรือว่าต้องให้โทรเรียกตำรวจจริง
เออค่ะ
ผมไม่ได้หลอกลวงใครนะครับคุณตำรวจไม่ได้ต้มตุ๋นด้วย
คุณตำรวจคะ ลองบอกให้เขาเอากล่องมือถือน่ะมาเปิดดูสิคะว่าข้างในน่ะมันคืออะไร
ใช่ค่ะ เอาออกมาโชว์เลย เอาออกมาโชว์สิคะ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ กรุณาเปิดให้ดูด้วยครับ
แต่มันไม่มีอะไรอะครับผมไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ต้มตุ๋นใครด้วยอะ
คุณครับ กรุณาแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยครับ
ก็เนี่ยครับก็แค่กล่องมือถือธรรมดา
เปิดด้วยครับ
ผมว่าจริงๆเราไม่ต้องทำอะไรกันถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ
คุณครับ กรุณาเปิดด้วยครับ
ดูสิคะคุณตำรวจว่าข้างในน่ะมันบรรจุอะไร
จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ผมอธิบายได้นะครับ ผมเก็บหินนี้ไว้เนี่ยเพราะว่าผมเอาไว้เผื่อ เคลี้ยงหมาแถวนี้ครับเวลาหมามันวิ่งหน้าร้านเงี้ยหรือว่ามันกัดกันมันอะไรเงี้ยแล้วเกิดมัน เข้าไปร้านผมแล้วมันทำความเสียหายผมเงี้ยครับผมก็เลยต้องเก็บไว้เฟี้ยงหมาจริงครับ ของจริงนี่ครับของจริงนี่คุณภาพเลย ผมไม่หลอกลวงใครครับของจริงผมอยู่นี่ครับ
คุณยังจะแก้ตัวอีกนะคะ คุณตำรวจคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นวิธีหลอกลวงลูกค้าของเขา
สรุปคุณคือนักต้มตุ๋น ที่หลอกลวงผู้คนที่น่าสงสารพวกนี้เหรอครับ
ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วผมอธิบายได้นะครับคุณตำรวจ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับ ตามผมมาครับ
เดี๋ยวครับฟังผมก่อนครับคุณตำรวจ ฟังผมก่อนนะครับอย่าเพิ่งกลับไปฟังผมด้วยคุณตำรวจ
ขอบใจมากนะหนู
ในที่สุดความยุติธรรมก็ชนะสักทีนะคะป้า